มีอิหยังสิสุขใจไปกว่านี้ม่วนหลายเด้อ บ้านแถวนี้ผมซ่อมไฟทุกหลังเลยครับบ่เชื่อไปถามกันได้ ฮู้จักผมเบิดเลย บ้านแถวนี้ เปลี่ยนเป็นปลั๊กสวิตช์ ของ AvatarOn A เบิดทุกหลังเลย มันเปลี่ยนง่ายใช้งานก็ง่าย อุปกรณ์แทบบ่ต้องใช้แถมปลอดภัยอีกต่างหาก มาบ้านลูกค้าแต่ละเทื่อใช้เวลาบ่ถึงเกินครึ่งชั่วโมงครับ ฟ้าวเปลี่ยนฟ้าวกลับบ้าน เมียก็ชื่นใจเฮาก็ชื่นใจกลับมากินตำบักหุ่งอยู่บ้านมีอิหยังสิสุขใจไปกว่านี้ม่วนหลายเด้อราคาก็บ่แพงครับ AvatarOn A ติดตั้งง่ายบ่ต้องใช้เครื่องมือ
อวตาร 5 บาท เพียงสแกน QR Code ผ่านแอปช่างไฟ Schneider ที่ฝาครอบหรือชุดประกอบสำเร็จรุ่น AvatarOn A รับเลย ชิ้นละ 5 คะแนน มูลค่า 5 บาท